ครับก็ขอสวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ นักเรียนอยู่กับครูกล้า วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ในส่วนของพระพุทธศาสนา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและศาสนพิธีนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ ระเบียบพิธีการทำบุญงานอวมงคล การปฏิบัติตนที่ถูกต้องในศาสนพิธีและพิธีกรรม ประโยชน์ของการเข้าร่วมในศาสนพิธีและพิธีกรรมนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะศึกษาอยู่ 3 หัวข้อนะครับ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วตามครูกล้ามารับชมเลยครับ <coughs> ครับ เรามาเริ่มกันจากระเบียบพิธีการทำบุญงานอวมงคลนะครับ การทำบุญงานอวมงคลนะครับ หมายถึง การทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการตายนะครับ ก็คือพิธีทำบุญหน้าศพ เราจะเรียกว่าทำบุญ 7 วัน 50 วัน 100 วันนะครับ หรือทำบุญปลงศพ และทำบุญอัฐินะครับ ครับ ต่อมานะครับก็คือกิจกรรมนะครับที่จะปฏิบัติในงานทำบุญอวมงคลนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 นิมนต์พระสงฆ์มาเป็นเลขคู่นะครับ ข้อที่ 2 ไม่ต้องตั้งภาชนะทำน้ำพระพุทธมนต์ และไม่วงด้วยด้ายสายสิญจน์นะครับ 3 เตรียมภูษาโยงต่อจากศพเพื่อให้พระสงฆ์เพื่อพิจารณาผ้าบังสุกุล 4 เมื่อพระสงฆ์มาถึงเจ้าภาพประเคนเครื่องรับรองที่จัดไว้ และสุดท้าย 5 นะครับ อาราธนาพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์นะครับ เป็นอันเสร็จพิธี นะครับนักเรียน ต่อมานะครับก็คือข้อควรปฏิบัติตนที่ถูกต้องในศาสนพิธีและพิธีกรรมนะครับ ข้อที่ 1 ควรไปถึงสถานที่ประกอบพิธี ก่อนที่พิธีจะเริ่ม 2. ให้ความเคารพต่อศาสนพิธีและพิธีกรรม 3. ขณะอยู่ในพิธีกรรมควรสำรวม กิริยามารยาท 4. แต่งกายสุภาพเหมาะสมกับสถานที่และพิธีกรรม และ 5 นะครับ ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาพิธี ให้ถูกต้องเหมาะสมนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ ประโยชน์ของการเข้าร่วมในศาสนพิธีและพิธีกรรมนะครับ ข้อที่1นะครับ เป็นสื่อนำนะครับในการปฏิบัติตามหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ข้อที่2เป็นการสืบทอดพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป และ3นะครับ เป็นวิธีการสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้หลักธรรมคำสอนนะครับ ต่อมานะครับเป็นความรู้เพิ่มเติม ศาสนพิธีนะครับ แบ่งออกเป็น4หมวดนะครับ ก็คือ 1. กุศลพิธี ว่าด้วยพิธีบำเพ็ญกุศล คือพิธีนะครับ แสดงตนเป็นพุทธมามกะ พิธีรักษาอุโบสถศีล พิธีเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ 2. บุญพิธี ว่าด้วยพิธีทำบุญนะครับ ก็คือทำบุญงานมงคลนะครับ ทำบุญงานอวมงคล 3. ทานพิธี ว่าด้วยพิธีถวายทานนะครับ เช่น การถวายสังฆทานนะครับ การถวายทานวัตถุ และสุดท้ายนะครับ 4. ปกิณกพิธีนะครับ ว่าด้วยพิธีเบ็ดเตล็ด เช่น วิธีการแสดงความเคารพ วิธีประเคนของแด่พระ วิธีกรวดน้ำนะครับ เช่นเคยนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นแบบฝึกหัด ข้อที่ 1 ขั้นตอนสุดท้ายของการทำบุญ งานอวมงคลคืออะไร ข้อที่ 2 นักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อไปงานอวมงคล และข้อ 3 นะครับ นักเรียนให้เงินขอทาน ถือว่านักเรียนปฏิบัติสอดคล้องกับหลักศาสนาพิธีตามข้อใดนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถส่งครูได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ